ประเพณีกำเมือง เจ้าหลวงเมืองล้า ภาษาไทยลื้อ เลื่องลือจิตรกรรมฝาผนัง โด่งดังไกยี ของดีผ้าทอ ที่นี่คือชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถี บ้านหนองบัว ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน บ้านหนองบัวเป็นชุมชนที่ถูกเล่าขานกันมาเนิ่นนาน ว่าเป็นชาวไทยลื้อที่สืบเชื้อสายมาจากเมืองล้า แคว้นสิบสองปันนา มณฑลยุนนาน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อราวๆสองร้อยกว่าปี และชุมชนแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่น นั่นก็คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ มีแหล่งน้ำ โดยเฉพาะแม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการประกอบอาชีพของคนในชุมชน รวมถึงมีประเพณีเก่าแก่คือ ประเพณีกำเมือง หรือประเพณีสามปีสี่รวงข้าว เป็นประเพณีเลี้ยงเทวดาหลวง หรือเจ้าหลวงเมืองล้าของชาวไทยลื้อ พิธีกรรมนี้ได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ครั้งที่บรรพบุรุษของชาวไทยลื้อยังอยู่ที่สิบสองปันนา เมื่ออพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดน่าน ก็ยังคงสืบทอดประเพณีดังกล่าวเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน บ้านหนองบัวเป็นชุมชนที่ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์ของบรรพบุรุษไว้เป็นอย่างดี และเป็นที่รู้จักของคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ การดำเนินชีวิตตามวิถีชาวไทยลื้อ การแต่งกาย รวมถึงชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ต้องการสัมผัสวิถีไทยลื้อของคนในชุมชน จนได้รับการคัดเลือกจากกรมการพัฒนาชุมชน ให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีต้นแบบบ้านหนองบัว ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชน ทั้งในด้านของสถานที่ อาหาร วิถีชีวิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งการร่วมทำกิจกรรมกับคนในชุมชน และยังเป็นแรงหนุนเสริมสำคัญให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความเข้มแข็ง โดยการใช้ความหลากหลาย ใช้อัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าผ่านการท่องเที่ยวโดยชุมชน หนึ่งในสถานที่สำคัญต้องมาเยือน ได้แก่ วัดหนองบัว วิหารแบบไทยลื้อผสมผสานกับล้านนา ที่ใครมาเที่ยวสักการะแล้ว มักจะหลงไหลในความเป็นเอกลักษณ์ของวัดดั้งเดิม ของคนในสมัยโบราณ และอีกทั้งยังได้รังสรรค์ภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยถ่ายทอดมาจากหนานบัวผัน จิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อ หลายเส้นภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของคนในสมัยโบราณ ซึ่งแน่นอนว่าวัดหนองบัวแห่งนี้มีภาพที่น่าสนใจไม่แพ้ใครแน่นอน นั่นก็คือภาพบ่าวสาวจับมือถือแขนเดินกระหนุงกระหนิงกัน ก่อนที่จะบอกกระซิบรักกันซะอีก และภายในบริเวณวัดยังมีเฮือนไทยลื้อโบราณให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ความเป็นอยู่ของชาวไทยลื้อได้อีกด้วย เมื่อพูดถึงวัดแล้ว ถ้าไม่พูดถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้คงจะเป็นไปไม่ได้ ชุมชนนี้ยังคงรักษาความเป็นมะเก่าแบบดั้งเดิมที่บอกเลยว่าต้องสืบสานและอนุรักษ์เอาไว้ให้นานแสนนาน ชั่วลูกชั่วหลานไม่ว่าจะเป็นการละเล่นดนตรี การฟ้อนรำของชาวไทยลื้อ และการทำผ้าทอไทยลื้อ เอกลักษณ์ลายผ้าจากรุ่นปู่ย่าตายาย ที่กำลังนั่งทำกระบวนการแบบดั้งเดิม ที่กว่าจะได้ฝ้ายหนึ่งตองหรือหนึ่งเส้น มีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากๆ คงความเป็นเอกลักษณ์และเรียบง่ายสุดๆ ผสมผสานความคลาสสิก ฉบับของคนไทยลื้อ สามารถแวะชมและเรียนรู้วิธีการทอผ้า ผ้าทอมือที่จันสมการทอ และใต้ถุนบ้านไทยลื้อ ซึ่งแน่นอนว่าบ้านหนองบัวมีวิถีชีวิตและความผูกพันกับสายแม่น้ำน่านมาอย่างยาวนาน แล้วแม่น้ำสายนี้ยังสร้างความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารให้กับชุมชนแห่งนี้ นั่นก็คือสาหร่ายน้ำจืด หรือทางชุมชนจะเรียกภาษาถิ่นว่าสาหร่ายไกที่เป็นพืชน้ำเศรษฐกิจของชาวชุมชนบ้านหนองบัวเป็นอย่างมาก สามารถมาแวะชมและเรียนรู้วิถีการแปรรูปสาหร่ายไกซึ่งสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในศูนย์โอท็อปและหัตถกรรมไทยลื้อบ้านหนองบัว สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสความเรียบง่ายของชุมชนบ้านหนองบัว แถมยังได้กินอาหารที่มีกลิ่นอายของคนในชุมชนแห่งนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าฟินมากๆ เพราะว่าชุมชนแห่งนี้ยังมีอาหารพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อ ไม่ว่าจะเป็นยำสาหร่ายทรงเครื่อง ไข่โอม ข้าวแคบสาหร่ายไก่ ข้าวต้มมัดสาหร่ายไก่ ข้าวจี่รสไทยที่รสชาติอร่อย และยังได้เสพกลิ่นอายของชาวไทยลื้อ แถมยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่ร้อยปี บอกได้เลยว่าชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์คงเดิม ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม วัฒนธรรมภูมิปัญญา อาหารอันอุดมสมบูรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชน ผู้คนใจบุญสุนทาน สมัครสมานสามัคคี แถมการันตีรอยยิ้ม ต้องที่นี่เลย ชุมชนโอท็อปนวัดวิถีบ้านหนองบัว ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มาแล้วจะหลงรัก ไม่อยากกลับแน่นอน